โอแกนอยากว่ายน้ำไหม
แกตาแกตา
โอ๊ยอะไร
เสียวชุดสิบวันนะห้องน้ำ ลูกมาได้ให้ย้อนนะ
เอ้ย หน่อย เอลงมาใหม่ๆดินปิ้นเลยเนาะ ไปหักบัวให้ เอ้ย
หนาวแกตาหนาวแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งตี ลองเอาขาแตะพื้นก่อน
ห้ามกระทืบนะโต้งห้ามกระโดดนะ
เดี๋ยวนะไปเปลี่ยนหนังละฟ้า ไปเล่นน้ำมาน้องจะพูดน้ำร่มดัง
น้ำโดด
อืมให้อุ้มน้องไว้นะแกน
หนูกำลังจะเอา
อืม
กินยังไงกินยังไง
เย้ มีแต่คนตกน้ำใส่ปาก ใส่หูเรา ไม่มีใครมาเล่นตรงนี้เลย เราเจออะไรบางอย่าง
ไม่ต้องจับน้องไม่ต้องจับ
ว้าวสบายกว่าเยอะเลยเนาะเอาแกน
นี่
อย่าไปปาดหน้านะ เดี๋ยวน้องอยากมา
อันนี้ โอ้โห
โอ้
จะกินไส้กรอกหรือกินอะไรคะ อันนี้ไก่นะคะเอาไหมไก่เอาไหม จับไว้ เขาก็เขาแล้ว
เติมพลังก่อน
เบิ่งก่อน อร่อยไหมอร่อยไหมคะ
ตาแบมแบมเลยอะ
มาจับไว้
น้องหิว
เออน้องหิว
แต่นมเหลือแค่นี้ มาแล้ว
ถอดเสื้อเลย เอายกแขน
เฮ้ย ลงมาโอเค
แกน เมื่อกี้นี้คือ
น้ำใสมากเลยค่ะ ได้หมดแล้ว อยาก นู่นเยอะไม่ไกลไกลจัง เอามือมา
เพิ่นพาเดี๋ยวหนาวแล้วบ่
แตงไกลอ่ะ
มามันหนาวก็เหมือนลม
ไปให้อาหารปลามันก่อน
อืม